เยอะนะนี่ ตู้เย็นแล้วก็
ไหนเนาะ
โอ้
ขนาดไหนเราก็ป้าก็ไม่เข้าใจอะไรก็อยู่ด้วยกันหมดของครัวทั้งหมดเครื่องครัวเครื่องอะไรของครัวของอะไรก็อยู่นี่หมดแล้ว
อืม อืม อันนั้นนี่
ตู้เย็นก็ตั้งแล้วมันวนไปหมดเหรอ
อันนี้ผู้กอง
โอ้เละเทะ
ไว้วางใจไม่ได้เพราะมันแล้วเป็นพิกัดที่มันลงตลอดลงซ้ำตลอด
ลงเนี่ยเดี๋ยวนี้ลงหมดเลยสายสายไฟฟ้าเนี่ยขาดหมดเลย เดี๋ยวนี่
ตอน